ปีใหม่ account ใหม่ดุดันแบบไม่เกรงใจใคร ดีดนิ้วหายกว่าครึ่งโลกต้อง Roblox โอเคครับทุกคนและในวันนี้นะฮะเราก็จะมารวบรวมข้อมูลต่างๆที่ผมได้มาจากการ stream 3 ชั่วโมงนะครับทุกคนว่าเหตุการณ์แบนเว็บในครั้งนี้นะครับมันมีข้อมูลอะไรบ้างนั่นเองนะซึ่งผมก็ต้องบอกเลยนะครับว่าในคลิปนี้เนี่ยมันไม่ใช่คลิปสรุปนะครับทุกคนมันไม่ได้หมายความว่ามันต้องเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้ต้องฟันธงตามที่ผมพูดนะครับแต่นี่คือข้อมูลที่ผมได้มานะครับจากการ stream 3 ชั่วโมงจากการบอกเล่าของน้องๆคนต่างๆนั่นเองนะครับทุกคนซึ่งข้อมูลแรกเลยนะครับมันทำให้ผมเนี่ยสามารถฟันธงกับตัวเองนะครับอันนี้คือแบบคิดเอาเองนะครับย้ำอีกครั้งว่าคิดเอาเองนะครับว่า Roblox เนี่ยแบนมั่วครับทุกคนทำไมถึงบอกว่า Roblox เนี่ยแบนมั่วนะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อความจากน้องคนหนึ่งนะครับนี่ซึ่งเป็นน้องประจำช่องของผมอยู่แล้วนะครับด้วยความที่ทุกคนบอกว่าที่พี่ผมเติมร้านนั้นมาเติมร้านนี้มานะครับมีร้านต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับแล้วบอกว่าโดนแบนนะครับทุกคนซึ่ง <laughs> ด้วยความที่มันมีบางคนไงที่เติมร้านเหมือนกันครับแล้วคนใกล้ตัวของพี่เนี่ยคือเติมร้านกันแบบเยอะมากแล้วก็ไม่โดนแบนก็มีนะครับผมมันก็เลยทำให้พี่สรุปได้ว่าแสดงว่าคนที่เติมร้านเนี่ยมันไม่ได้โดนแบนเสมอไปนั่นเองนะครับทุกคนแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือมันมีคอมเมนต์จากการ stream เยอะมากนะครับทุกคนย้ำเลยว่าเยอะมากที่บอกว่าเฮ้ยพี่รหัสผมเนี่ยเติม gift ก็เติมจากเซเว่นนะพี่อันนี้บางคนนะเติม gift ก็แค่จากเซเว่นหรือว่ารหัสผมเนี่ยตั้งแต่สร้างมานะผมเติมแค่ผ่าน Roblox โดยตรงแค่นั้นเลยนะครับพี่แต่ว่าผมโดนแบนนะครับทุกคนอันนี้พี่ก็งงเหมือนกันนะว่าแล้วสรุปคือแบนใครกันแน่ครับแบนแค่คนเติมโลเถื่อนหรือว่านี่แหละครับผมก็เลยสรุปได้ว่ามันแบนมั่วนั่นเองนะครับทุกคนซึ่งเมื่อมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับณวันนี้นะวันที่มันเกิดเหตุการณ์เลยผมก็เลยเชื่อว่าเราก็มีโอกาสนะครับที่จะได้ ID คืนนะโดยวิธีการที่ดีที่สุดที่ผมจะหามาให้ทุกคนได้ในตอนนี้นะครับผมนั่นก็คือวิธีนี้เลยครับแคปไว้เลยนะครับหรือว่าใครที่ไม่แคปก็สามารถเข้าไปที่เพจมารุช๊อปนะครับแล้วก็ไปก๊อปหรือว่าไปเอาคำพูดตัวนี้นะครับแล้วก็วิธีการนี้เนี่ยไปแจ้งที่ Roblox Support ได้เลยนะครับอันนี้ตอนนี้ก็จะเป็นวิธีที่ดีที่สุดแล้วนะครับซึ่งพี่ก็ทำวิธีประมาณนี้ไปแล้วนะครับแต่ว่าพี่จะพูดถึงอารมณ์แบบว่าเป็น ID ของยูทูบเบอร์อะไรประมาณนี้นะฮะขอคืนได้ไหมอะไรประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวก็คงจะได้มาอัปเดตกันนะว่ามันจะสามารถได้คืนหรือเปล่านั่นเองนะครับทุกคนสรุปแล้วก็คือในคลิปนี้นะครับผมขอสรุปด้วยตัวเองนะครับผมด้วยข้อมูลที่ผมมีตั้งแต่เกิดเหตุการณ์จนถึงผมลง stream นะครับว่า Roblox เนี่ย เขาแบนมั่วนั่นเองนะครับทุกคนก็คือเขาจะแบนคนที่ได้ Robux มาโดยผิดวิธีอะทุกคนแต่ว่าด้วยความที่นั่นแหละครับมันมีบางคนที่เขาก็เติมถูกมาโดยตลอดแต่เขาก็โดนแบนด้วยนะครับมันก็เลยสรุปได้ว่ามันแบนมั่วนั่นเองนะครับทุกคนแต่ถามว่าการเติมผิดวิธีเนี่ยผิดไหมก็ผิดวิธีที่ Roblox เขาห้ามมันผิดแน่นอนครับพี่ไม่ได้บอกว่ามันถูกนะต้องแยกประเด็นนะไอ้เติมแบบโลพิษอะมันผิดแน่นอนนะครับแต่ว่าการแบนของ Roblox ครั้งนี้มันเป็นการแบนมั่วนั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็ย้ำอีกทีนึงครับวิธีแก้ที่ดีที่สุดตอนนี้ก็คือตามภาพนี้เลยนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับผมแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับตัวพี่เองด้วยเพราะว่า ID พี่ก็โดนเหมือนกันนะครับทุกคนก็หวังว่าพวกเราจะได้ ID คืนนะครับผมแล้วก็กลับมาเล่น Roblox ได้อย่างสนุกสนานเช่นเคยนะครับทุกคนแล้วก็ระวังกันด้วยนะฮะอย่าพยายามทำผิดกฎนะครับทุกคนถ้าจะตรงจะเติมอะไรก็เลือกดีๆละกันนะครับทุกคน สำหรับวันนี้ก็มาอัปเดตข่าวเพียงเท่านี้ครับถ้าเกิดมีเรื่องราวอะไรที่ใหม่ๆเดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งนะครับทุกคนและเจอกัน